สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ครั้งนี้มากับ ColorzChannel อีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมพามาลงกิจกรรมด้านกิจกรรมอ่าใหม่นะฮะ ที่ทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้วสำหรับอันนี้เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ถ้าใครต้องการดูนะฮะ Ganyu ผมเลือดลดนะครับ อันนี้ก่อนเข้าร่วมกันกิจกรรมกดไปเลยครับ กดไปเลย กดอะไรก็ได้กดกดไปอันหนึ่งปุ๊บ คุณกดเริ่มเข้าท้าทายไปนะฮะทำได้ทุกตัวละครนะครับ ทุกตัวละครเลย อันนี้เป็นแบบเสริมเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ไม่ต้องไปพึ่งเสาจงลี่นะครับ คุณเพียงแค่เข้ามาครับ ยืนเฉยๆสักแป๊บหนึ่งครับ ทุกอย่าง reset กดออกดันครับ แค่นั้นนะฮะ เลือดเต็ม ulti มีฮะ แล้วก็เราจะไปไหนต่อก็แล้วแต่เลยครับ คือเอามาเป็น supply เอาไว้เติมถัง E ได้ แค่นั้น โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เริ่มแรกเนี่ยก่อนที่คุณจะมา dungeon ถ้าคุณยังไม่เจอ dungeon นะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหน ก็กดไปที่นี่เลยครับปุ๊บ ผมไม่รู้ว่า F อะไร เอฟ หนึ่ง หรือเปล่าภาพรวมกิจกรรมในโทรศัพท์นะครับ ภาพรวมกิจกรรมก็มานี่ แล้วก็กดตำแหน่งท้าทาย มันก็จะบอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ warp มานะครับ warp มาปุ๊บ teleport ปุ๊บ อ่า มันก็จะโผล่มาที่นี่ อ่า แล้วคุณก็เพียงแค่เดินมาคุยกับเขาครับผม จุด warp จุดนี้ แล้วก็กดเลื่อนระดับความยาก แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ อย่าลืมอ่านนะครับ แรงสั่นสะเทือนใต้เท้าของคุณอะไรเนี่ย ช่างหัวมันข้างบนมันเป็นคำเปรยนะฮะ แล้วก็ อ่า ปริซึมนี้จะสามารถเปิดใช้งานด้วยความเสียหายไฟฟ้านะครับ มันคืออ่าเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วผมชี้ให้ดูแล้วกัน หลังจากเปิดใช้งานแล้วจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าจากศัตรูโดยรอบ ซึ่งมันแรงมากนะครับ ผมเตือนก่อน โดยสามารถปิดได้ด้วยปฏิกิริยาธาตุก็คือเราใช้ปฏิกิริยาธาตุพังเหมือนตอนอ่าบอสอ่าบอสลูกบิไฟฟ้าจะตายครับใช้ปฏิกิริยาธาตุในการทำลายมัน ตัวละครที่ได้รับโบนัสในความความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกิจกรรมครั้งนี้คือ สี่ ตัวละครนี้ครับอ่าโอเค เราไปต่อกันเลยผมไม่สามารถเล่นแบบ full option ให้ดูได้นะครับ ถ้าผมเล่นแบบ full option ก็คือติ๊กทุกอันเนี่ยฮะ ไออันลบไม่ติ๊กนะ อันลบไม่ติ๊ก ติ๊กทุกอันแบบนี้ ปึ๊ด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  อ่ะ อันนี้ติ๊กสองร้อยนะครับ มันเลือกได้แค่อย่างละหนึ่ง ติ๊กอย่างนี้ แล้วก็เข้าไปในโหมดขั้นเทพนะครับ แน่นอนมันจะได้คะแนนค่อนข้างสูง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ คะแนนที่ผมทำได้ด้วยตัวเองนะครับ คือ สามพันสอง เอ่อ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ผมทำได้แค่นั้นนะครับ มากกว่านั้นผมไม่ไหวจริงๆที่ผมไม่ติ๊กก็คืออันนี้ครับ ไม่ติ๊ก แล้วก็อ่ารู้สึกว่าผมจะขอระยะเวลาเพิ่มมั้ง ก็เลยติ๊กอย่างนี้นี่ ใช่ ผมทำอันนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมเข้าไปแล้วผมอาจจะไม่ชิลขนาดพูดคุยกับพวกคุณได้ เพราะงั้นผมขอผ่านนะฮะ ผมจะเอาอะไรที่มันง่ายๆนะครับ cooldown skill ธาตุเพิ่มขึ้น อ่า ผมไม่เอานะครับ ผมขอติ๊กออก ก็คือเลือกเราเลือกเองเลยครับว่าเราจะเอาอะไร cooldown skill ธาตุก็คือ skill E ของเรานะครับ แล้วก็เมื่อวิ่งแล้วตัวละครทั้งหมดในทีมของคุณจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับคนที่ใช้ iframe นะครับในการหลบไม่คล่องผมไม่แนะนำให้ติ๊กนะครับติ๊กออกไปเลยเพราะว่ามันเพิ่มความเสียหายค่อนข้างสูงแล้วมันก็แรงมากทำให้คุณตายในฮิตเดียวได้เลยนะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่กับสมาชิกตัวละคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปล่อยมันไปเถอะครับอ่าเพิ่มพลังอ่าพลังโจมตี monster เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไม่เพิ่มมันก็ตีคุณตายในฮิตเดียวได้อยู่ดีครับเพราะงั้นเพิ่มไปเถอะครับหลังจากเปลี่ยนตัวละครแล้วอ่าอันนี้เปลี่ยนตัวละครก็คือรับความเสียหายมากขึ้นนะครับถ้าเปลี่ยนครบสี่ตัวละครเท่ากับคุณรับความเสียหายมากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครที่คุณเปลี่ยนไปอ่ะถามว่าต้องเป็นห่วงอะไรไหมผมมองว่าอ่าถ้าใครกลัวตายก็เอาออกนะครับแต่ถ้าคิดว่าตัวเองรับไหวก็ติ๊กไว้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยอ่าแล้วก็มีประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงานของตัวละครในทีมลดลงถ้าเป็นคนที่ใช้ ulti ค่อนข้างบ่อยเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยอ่าติ๊กออกไปนะครับติ๊กเอ้ยติ๊กออกไปอย่าเอามานะฮะอย่าเอามาคือคุณทำคะแนนต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน หรือ สองพัน กว่าคุณก็สามารถได้รับของอ่าค่อนข้างจะครบเลยนะครับอ่าโดยที่จากการคำนวณผมนะสมมติ สองหมื่น อย่างนี้อ่ะ สองหมื่น คุณเอา สองหมื่น ขึ้นตั้งเลยครับ สองหมื่น ขึ้นตั้ง สองหมื่น ขึ้นตั้งอ่าผมคิดให้ สองหมื่น หารเจ็ดครับเพราะว่ามีกิจกรรมมันเจ็ดวันคุณต้องได้คะแนนประมาณ สองพันแปดร้อย ก็คือทำให้ได้ถึง สามพัน คุณก็ได้ครบแล้วครับอ่ะต่อไปอันนี้ธาตุน้ำแข็งผมเอาออกนะครับเพราะว่าตัว main ผมคือ Ganyu ถ้าตัว main คุณเป็นกายภาพเอากายภาพออกนะครับแล้วเอาติ๊กธาตุน้ำแข็งแทนประมาณนี้ฮะส่วนใครที่ใช้ตัวไฟเป็นธาตุหลักอย่างอีดิเลกดีอ่าน้องเคลอะไรเงี้ยพวกคุณสบายครับชั้นนี้สบายครับเคอร์ชิงผมไม่สามารถลงได้เพราะว่าชั้นนี้มันเป็นบอสไฟฟ้าครับใช้ประสิทธิภาพเต็มที่ไม่ได้สองคือถ้าผมติ๊กอันเนี้ย Ganyu ผมโดน nerf อีกครับผมยิงไม่ทันฮะว่ากันตรงๆผลการรักษาตัวละครผมไม่ใช้ครับเพราะว่าผมได้ test แล้วต่อให้มันรักษาทันนะฮะก็ตายอยู่ดีครับถ้ามันโดนถ้าหลบ skill ไม่ทันนะเมื่อพลังชีวิตของตัวละครอยู่ในต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีจะลดลงมันไม่ต่ำกว่าหรอกครับผมเคยต่ำกว่าก็คือตายเลยฮะลดความแรง cri ของตัวละครทั้งหมดในทีมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครผมใช้ความแรง cri เพราะงั้นผมเอาออกนะฮะผมต้องการความแรง cri อ่ะทีเนี้ยอ่าผมก็มาดูว่าผมเอาอะไรมาแทนได้บ้างโอเคผมรับอันนี้ได้อ่านี่เอาอันนี้มาแทนอ่ะผมถึง สามพัน แล้วแค่เนี้ยก็ได้ครับแล้วก็กดเริ่มท้าทายไปเลย ตัวละครในทีมที่ผมจะใช้ผมจะใช้อ่าตัวละครเซตนี้เลยกันนะฮะไม่ไม่เปลี่ยนก็คือมีสันพ้องไฟหนึ่งแล้วก็โนเอลผมเอามาใช้ในการตีธาตุหินแล้วก็ตัว damage หลักผมคือ Ganyu นะฮะ มาเราไปดูกันเร่งรัดรวดเร็วแต่ไม่รีบร้อนนะครับเราจะไปกันแบบชิวๆโอเคไอ้จำปีซึมที่ผมบอกได้ใช่ไหมที่มันมีมันคืออะไรมันคือนี่ครับเนี่ยข้างๆนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ คือถ้ามันไอตัวรูบิกไฟฟ้ามันไปใกล้ๆนะครับแล้วมันทำการอ่ากระจายไฟฟ้าใส่ไอตัวปีซึมนั้นน่ะ ปีซึมนั้นน่ะมันจะไอ้นี่ครับอ่ามันจะยังไงดีอ่านั่นน่ะเห็นปะมันจะเกิดปฏิกิริยาแล้วทำงานออกมาครับ ซึ่งไอ้ไฟฟ้าเนี้ยถ้าไปยืนอ่ะมันเจ็บนะครับ เนี่ยอึเนี่ยมันเจ็บอันนี้คือมัน อันนี้คือไม่ได้เปิด damage แบบสูงสุดนะถ้าเปิด damage สูงสุดเจ็บกว่านี้อีกนะครับ
岩の重さは安心できます。
これで間に合いますね。
เราสามารถทำลายมันได้โดยการเอาธาตุอะไรตีก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะพังไปนะฮะ
お触り禁止。
อ่ะ มา เรามาตีบอสต่อ ไอ้แบบเลเวลสูงสุดเนี่ย ผมระยะเวลาผมไม่ทัน สองนาทีอ่ะ ผมใช้ อ่า สองนาทีผมเคลียร์ไม่ทันครับ
お触り禁止。風雪の縮図。
เมื่อกี้ผมเอา ulti น้องเคมาใช้ในการหลบนะครับ เพราะว่าไอ้ท่านผมหลบไม่ทันนะฮะ ผมไม่อยากเสี่ยงกับ iframe นะครับ ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ อ่า แล้วก็ลูบิกตัวนี้มันจะมีนี่ครับ เห็นลูกบอลนี่มันไหลมาไหมไอ้นี่เจ็บนะครับ ไอ้นี่เจ็บ จังหวะที่มันเข้ามาต้องใช้ iframe หลบนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราใช้เสาจงลี่หรืออะไรในการหลบขึ้นไปข้างบนน่ะ มันจะไม่โดน damage หรือเปล่า เสาจงลี่หรือโอ่งอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้ลอง แต่ว่าผมแนะนำว่าใช้ iframe หลบไปเลยครับ ง่ายสุดเร็วสุดฮะ ปิว ฮึบ ปิว ฮึบ เนี่ยฮะ มันมาอีกแล้ว โอเค มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย หน้านี้ มาจากไหนอะ เฮ้ย อ่า แล้วก็ลูบิกตัวนี้มันจะมีนี่ครับ เห็นลูกบอลนี่มันไหลมาไหม ไอ้นี่เจ็บนะครับ ไอ้นี่เจ็บ จังหวะที่มันเข้ามาต้องใช้ iframe หลบนะครับ งงเลย
火花を散らせ。
ทันไหมเนี่ย เอาไม่ทันเฉยเลย งงมาก เฮ้ย เมื่อกี้มันมาจากไหนอะ
関係者。任せてください。
เกือบ เกือบว่าวแล้ว เกือบว่าว งงมาก โอเค จบนะครับ ก็แค่นี้เราก็จะได้คะแนน เสร็จแล้วก็กดออกจากดันเจียนไปนะฮะ เมื่อกิจกรรมวันอื่นมาแล้วก็เข้ามาทำแบบนี้ครับ แค่กดหาสถานที่แล้วก็เข้ามาทำแบบปกติเลย ผมยังไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนสถานที่หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยน มันอาจจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยก็ได้นะ อ่า แล้วก็นี่ครับ เราแค่มากดตรงคะแนนปัจจุบัน มันก็จะขึ้นมาให้คุณติ๊กรับ แล้วพวกที่รับไปแล้วมันก็จะไปอยู่ข้างล่างครับ แบบนี้เลย อ่า แค่นั้นเอง สำหรับ อ่า กิจกรรมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ เออ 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 มีคน follow หรืออะไรสักอย่าง เออ อย่าลืมนะครับว่ายังทำแบบนี้ได้อยู่นะฮะ เมื่อกี้เราตีเราเสียเลือดใช่ไหมฮะ แล้วก็กลับเข้ามาครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปครับ ไม่ต้องคิดอะไร ปึ๊ด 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 อ่ะ กลับมาเติมเลือด เติมอันติ เรียบร้อย ออก โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้าวันนี้มีไลน์นะฮะทุกคน อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาดู ใครมีอะไรจะถามก็สามารถเข้ามาถามได้นะครับ See you next time อย่าลืมกระบอกแมวครับ